เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวขอต่ออีกหนึ่งหนุ่มคนนี้ละกันนะคะ คนนี้ก็แบบน่ารักจริงๆเลยใครที่เป็นแฟนคลับนะของนิชคุณค่ะรวมถึง
ค่ะ ดิฉันค่ะเป็นแฟนคลับของหนุ่มนิชคุณโอปป้าของเรา
รวมถึงเป็นแฟนละครของทองเอกหมอยาท่าโฉลงนะคะเตรียมกรี๊ดกันให้แบบสนั่นหวั่นไหวกันไปเลยค่ะเพราะว่าตอนที่นิชคุณเนี่ยเขาเล่นหมอยาท่าโฉลงใกล้จะ
ค่ะ
on air ใกล้จะออกอากาศแล้วนะคะคุณผู้ชมแหมมีงานให้แฟนละครไทยหายคิดถึงแท้ๆเลยนะคนดังไงกลับมาก็เจอดราม่าเลยไงนะเขาบอกว่าอะไรว่าเออเกาหลีอ่ะงานหดหายหรือเปล่าไม่มีแล้วหรือเปล่างานนี้ค่ะหนุ่มนิชคุณเลยขอรีบเคลียร์ด่วนๆเลยนะคะ
สนุกมากเป็นละครไทยเรื่องแรกของผมที่มาแสดงก็ ดีใจครับผมที่ได้ได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่ตัดสินใจเล่นเรื่องนี้อะคะทั้งๆที่มีติดต่อมาหลายเรื่องแล้ว
ก็จริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเอ่อมีโอนะมีพี่แพทแล้วก็มีมากกี้ซึ่งเราก็ทำงานชิ้นหนึ่งด้วยกันอยู่พยายามหาโอกาสแหละที่จะกลับมาเมืองไทยก็อยากกลับมาเยี่ยมพ่อแม่บ้านพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จะมีละครไทยอื่นๆไหมคะพี่คุณ
อ๋อยังไม่ทราบแล้วตอนนี้ขอดูตารางก่อนอ๋องานเพลงของผมอัลบั้มผมออกมาเมื่อออกมาวันที่สิบแปดนะครับก็อัลบั้มชื่อมีสิบแปดเดือนที่แล้วก็ ลองฟังกันดูครับเป็นเพลงแบบฟังง่ายๆสบายๆสไตล์ผม ก็อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ผมแต่งเองทั้งหมดทุกเพลงนะครับเราเหมือนกับเป็นของขวัญให้กับแฟนๆคลับของผม แล้วก็เนี่ยแหละครับประมาณนี้แล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองไทยในภายในปีนี้นะครับ
อย่าเพิ่งเมาส์ไปไกลคุณผู้ชมค่ะเขามีผลงานพงผลงานเพลงอยู่แต่ว่าเปลี่ยนจากว่าแดนซ์สะบัดนะกลายเป็นแบบว่า
ใช่
easy listening บ้าง
เอ
ฟังแบบง่ายๆแบบนี้นะคะนะ
อ เขาบอกว่าร้องเองทำเองแต่งเองด้วยเพื่อเอาใจแฟนคลับโดยเฉพาะนะคะกลับมาเมืองไทยแต่ละทีก็มีผลงานให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันเนาะนอกจากครอบครัวจะหายคิดถึงแล้วพวกเราก็หายคิดถึงด้วยเหมือนกันนะจ๊ะนิชคุณจ๋า
อืม อ่าใช่ ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ